最诚挚的感谢。今年的开岛仪式由飞猪旅行平台和泰国 Seastar 船务公司联合，是泰国知名的船运企业，拥有多年的海洋生物，成为全球潜水爱好者和旅游者向往的胜。
With countless unforgettable sea journeys. Sea Star has This event has also received strong support from the Tourism Authority.
วาเยจมเทกาเยจตุเรวสันติงวิโชโยวิยตาสสะตุกาเสสิโลกาสวิสุติมา นิยานิโกธรรมตราสถาเรสาตาวโหสันติกโรสุติ โกเตระตตาปณิยตาเมเตนะสาสัสวานิโหตุขยาวิรามังอมตังปณิย เตตาเอเตนะสัพเพนะสวะโหตุ ภานา ตังสตาตาตา ตา
และทรงคุณค่าที่แตกต่างกันไปในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย โดยเฉพาะในปี 2568 ปีหน้านี้
飞猪采购它的旅游产品。ในเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาแพลตฟอร์มพรีกีได้บริการทั้งหมด นักท่องเที่ยวคนจีนที่มาเที่ยวในเมืองไทยมากกว่า 1 ล้านคน แล้วก็เราคาดว่าปีนี้จำนวนนักท่องเที่ยวคนจีนที่ใช้บริการของฟรีกี้มาเที่ยวเมืองไทยน่าจะเกิน 2 ล้าน 那么在上一个开岛的季节里，แพลตฟอร์มฟรีกี้ได้ส่งลูกค้าคนจีนมาทั้งหมดประมาณ100,000 คนที่ไปเที่ยวในสิมิลัน那么今年我们希望这个数据能够增加到15万人และปีนี้เราหวังว่าจำนวนนักท่องเที่ยวคนจีนที่ไปสิมิลันผ่านแพลตฟอร์มฟรีกี้จะเกิน 150,000 คน那么今年在过去的一段时间内，飞猪平台
One more, one more, one, two, three.
ปีที่แล้วเรามีบริการนักท่องเที่ยวคนจีนทั้งหมด100,000 คนที่มาเที่ยวสิมิลันแล้วก็ปีนี้เราจะหวังว่าจะมี 50% ขึ้นไปก็คือเป้าหมายเราก็จะประมาณ 150,000 คนที่จะส่งมาเที่ยวที่หมู่เกาะสิมิลัน ผมคิดว่าปีหน้าน่าจะถึงนะครับเพราะว่าปีหน้าคือ capacity ของ airline นั่นก็จะ ฟื้นฟูถึงเท่ากับปีเมื่อปี 2019 นะครับก็นักท่องเที่ยวก็จะเข้ามาเยอะ ก็คืออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนอย่างปีนี้ที่ซีสตาร์เขาจะมีรอบ 10:30 ก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวชาวจีนเพราะคนจีนวัยรุ่นตอนนี้เขาอยากจะเที่ยวแบบสบายๆนะครับไม่อยากจะเอารายการไปเที่ยวเหนื่อยมากถ้าไม่มีรายการอย่างนี้นะครับคนจีนก็จะนิยม欢迎中国游客来攀牙和斯米兰旅游。
การเตรียมความพร้อมนะครับที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวสำหรับจะไปเกาะสิมิลันสำหรับซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้บริษัทซีตานะครับ ก็ได้แบ่งการออกเรือเป็น 2 รอบครับ คือมีรอบ9โมงเช้ากับรอบ 10โมงครึ่งนะครับสำหรับ รอบ 10โมงครึ่งเนี่ยเป็นรอบพิเศษที่ทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวยุคใหม่นะครับในเทรนด์เดี๋ยวนี้เขาจะไม่ชอบตื่นเช้ากัน ชอบตื่นสายนิดนึง สามารถ breakfast ที่โรงแรมได้ แล้วก็ค่อยเดินทางไปเที่ยวท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ ซึ่งซีตาก็มองเห็นตรงจุดนั้นก็เลยปรับเวลาสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้โดยเฉพาะครับผม
เชิญชวนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ซิมิลันในฤดูกาลนี้หน่อยครับ
เท่าที่วันนี้เป็นวันเปิดฤดูกาลวันแรกนะครับ วันนี้อากาศดีมากครับข้างนอกดูสภาพอากาศแดดจ้ารับรองว่าเกาะสวยงามแน่นอนนะครับซีตานะครับ ผมนะครับอยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ มาเที่ยวเกาะสิมิลันกันมาเที่ยวบ้านเรากันเยอะๆนะครับ ครับผมรับรองว่าประทับใจแน่นอนครับผมครับ